สวัสดีครับ พบกับรายการแนวคิดนักขายบายตทิศครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะฮะอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับ ที่เราจะมาคุยกันไว้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ เอ๊ะทำไมนะ พูดแล้วทำไมมันขายไม่ได้ นะครับ พูดแล้วทำไมมันขายไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ หรือคุณจะทำการขายอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยมันก็คือเรื่องของการพูด นะครับ ทุกอย่างจะสามารถซื้อขายกันได้ จะตกลงกันได้ จะทรายสัญญากันได้นะครับ ทุกอย่างจะจบกันที่คำว่าการพูด ซึ่งแน่นอนครับ การพูดสำคัญแค่ไหน แน่นอนครับ ถ้าเราไปเจอนักขายที่จริงๆอ่ะนักขายนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในสินค้านั้นๆก็ได้ เทคนิคการขายเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบด้วยกัน ซึ่ง มันล้วนแล้วแต่ใช้นิสัยส่วนตัวของเซลล์คนนั้นขึ้นมาเป็นตัวชี้วัดนะครับ ว่าคุณจะเข้ากับลูกค้ารายนั้นได้มากแค่ไหน อันนี้สำคัญกว่า อย่าไปยึดถือความเป็นตัวตนคนอื่นนำมาขาย คนอื่นสอนเราได้แต่วิธีของเขาอาจจะไม่เข้ากับเรานะครับ จงใช้นิสัยตัวตนของความเป็นเซลล์เรานี่แหละครับ ในการผลักดันตัวเองไปสู่ในจุดขายให้ได้ เทคนิคแค่นี้เดียวทำไงให้เข้ากับลูกค้าให้ได้อะแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามาพูด ในเรื่องของหัวข้อเรานี่คือทำไมพูดแล้วขายไม่ได้ คือตรงนี้เนี่ยนะครับเราเข้าใจว่า เราต้องรู้จักฝึกปรือวิธีการนะครับ สิ่งแรกที่ทำไมพูดแล้วขายไม่ได้เนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยพูดนะครับ หรือว่าพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะนี่สำคัญสุดเลย ชีวิตเซลล์เนี่ยนะจะต้องเป็นคนพูดจาเก่ง ซึ่งถ้าพูดไม่เก่งเนี่ยอันเนี้ยนะครับมีโอกาสเลยนะครับว่าท่านอาจจะไม่เหมาะสมกับความเป็นเซลล์ มากเลยนะ เพราะเซลล์ต้องพูดเก่ง อันนี้สำคัญสุดเลย ทีนี้คำว่าพูดไม่เก่งเนี่ยมันจะส่งผลอะไรบ้างฮะ การพูดน้อยเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ เวลาเราหยุดต่อหน้าลูกค้าเนี่ยความเบื่อหน่ายมันเกิดเลย เพราะว่าพูดน้อยจริงๆแล้วคนเป็นเซลล์เนี่ยนะครับมันจะต้องมันจะต้องไปเน้นในเรื่องของนะฮะการเป็นผู้นำในการเจรจา การเป็นคนที่ต้องตั้งหัวข้อในการพูดคุย การเป็นคนที่จะต้องหาหัวหัวเรื่องอะไรต่างๆที่จะทำให้แต่ละเรื่องมันสานต่อกันไปได้ในการที่คุณจะขายของ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณหยุดพูด สิ่งที่จะตามมาท่านคืออะไรไหมครับ มันคือซิกตัวหนึ่งที่ลูกค้าจะส่งมาให้ท่านแล้วท่านต้องสังเกตได้หนึ่ง คำถามสวนกลับมาว่า อ้าวแล้วจะไปไหนต่ออ่าอันนี้นะครับ แสดงว่าลูกค้า เริ่มไล่ท่านแล้วนะครับสองโอเคนะ นะครับสามก็คือดูนาฬิกาบ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ คือ มันเป็นซิกตัวหนึ่งที่ทำให้นะครับ เซลล์จะต้องรู้เลยครับว่าลูกค้าเริ่มอาจจะเบื่อหน่ายกับการสนทนาครั้งนี้มากนะครับ แล้วการซื้อขายมันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะลูกค้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับการสนทนา เพราะสิ่งที่พูดน้อยสิ่งที่ตามมาคือความรู้หรืออะไรต่างๆ มันจะได้ไม่เยอะเลยนะครับ สิ่งที่ลูกค้าควรจะได้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลการก่อนซื้อขายว่าสินค้ามันอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ลูกค้าจะไม่ค่อยได้ตรงนี้ ก็เลยทำให้ลูกค้าเกิดความเบื่อหน่าย และก็จะใช้ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือมันเป็นการปิดจ็อบการขายแบบ แบบว่าไม่สำลิดผลเลย อันนี้คือหัวข้อแรกคือเซลล์จะต้องพูดให้เยอะนะครับ เราต้องพูดเก่งด้วยนะครับ สองก็คือ การพูดแบบวนไปวกมา คือพูดมากเกินไปอ่ะ พูดซ้ำๆซากๆเนี่ยนะครับ คือเรื่องนี้มันเคยพูดไปแล้ว คือไปเจอเซลล์บางคนตื่นเต้นไง ในยุคแรกๆที่ผมเคยเป็นเซลล์เนี่ยนะ ผมก็ตื่นเต้น เคยใช้ชีวิตแบบว่าต้องไปท่องในห้องน้ำเลยครับว่า เอ้ย พรุ่งนี้ต้องไปคุยกับลูกค้านะ โอ้วันนี้ผมต้องไปนั่งท่องในห้องน้ำเลยนะครับ ไปนั่งท่อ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 งพอเช้าไป ไปทำอะไรฮะ ไป present พูดพูดพูดตามขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ลูกค้าถามสวนปั๊บโอ้โหมั่วอะไรเงี้ยกลายๆว่าหนึ่งห้าเจ็ดแปดสิบหนึ่งสองสามมันจะพูดวนไปวนมาจะลูกค้าฟังแล้วสุดโอ้โหโคตรรำคาญเลย อะไรเนี่ยคือแบบว่ามันมันไม่รัดกุมมันไม่ไม่อะไรเลยเนี่ยสุดท้าย มันจะทำให้ความรู้สึกของลูกค้าเนี่ยนะครับมันมันรำคาญนะครับมันอย่างแรกมันน่าเบื่ออันที่สองเริ่มรำคาญแล้วนะครับคือแบบสุดท้ายมันไม่ได้สร้างความพอใจอะไรให้กับลูกค้าเลย อันนี้คือสิ่งสำคัญว่าลูกตัวเซลล์เนี่ยจะต้องไม่พูดมากเกินไปหรือไม่พูดซ้ำซากเกินไปพยายามใช้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ แต่คำว่าการกระชับสัมพันธ์ก็สำคัญนะ อย่าลืมนะครับ เราต้องกระชับสัมพันธ์ลูกค้าก่อนนะครับสามสิ่งที่เซลล์เนี่ย พูดแล้วขายไม่ได้คืออะไรครับสามก็คือการคุยโวโอ้อวด นะครับ ไอ้คุยโวโอ้อวดไม่เท่าไหร่นะไอ้ไอ้พูดขัดคอลูกค้าเนี่ยสำคัญสุดเลยคุณรู้ไหมนะครับ บางทีแบบ เราอ่ะจะต้องพูดให้ความรู้สึกของลูกค้าเนี่ยอยู่อยู่สูงกว่าเราหน่อยนึงนะครับ จริงๆถ้าเสมอเนี่ยมันก็ได้แต่ให้ลูกลูกค้าอยู่สูงกว่าเราสักหน่อยนึงโอ้สุดยอดเลยพี่เก่งมากเลยพี่ดีมากครับพี่สุดยอดครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แต่พยายามอย่าคุยตัวเองว่าโอ้ไม่ใช่แบบลูกค้าบอกโอ้เนี่ยผมไม่รวยหรอกแต่ว่าลูกผมก็จบอยู่อเมริกาเนี่ยกำลังจะกลับมาช่วยเหลือโอ้สุดยอดครับท่านนะต้องพูดอย่างนี้นะแต่ถ้าท่านบอกเอ้าจริงเหรอโอ้ยลูกผมก็อยู่อเมริกาเหมือนกันโอ้จบหมอจะมาเหมือนกันโอ้โห ไม่รู้อะไรโอ้โหมันก็จะไปกันใหญ่ทีนะมันเป็นการไปคุยข่มลูกค้าไงไปคุยโอ้อวดข่มลูกค้าไปขัดคอเขาอะบางทีลูกค้ากำลังจะให้เหตุผลอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามันต้องมีเหตุผลนะนะครับผมเคยเจอนะฮะว่าโอ้ประมาณว่า แหมไอ้โทรมาจะด่าแต่ผมก็เข้าใจนะแต่ขอข้อมูลกันหน่อยได้ไหมอยู่ๆสักจะโทรมาด่ากันเดียวให้เหตุผลก่อนแชะอย่าใช้อารมณ์นะตรงนี้นะนะครับก็อย่าไปขัดคอลูกค้า นะอย่าไปขัดคอลูกค้าแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องมีพื้นฐานจากการต้องไม่ใช้อารมณ์ใส่กันนะฮะต้องคุยกันด้วยเหตุและผลคุยกันดีๆอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือคำว่าอย่าคุยขัดคอถ้าเรามาพูดถึงการขายเนี่ยลูกค้ากำลังพูดพูดอยู่แล้วพูดสวนกับปั๊บเนี่ยอันนี้คือเราไม่ฟังเหตุผลลูกค้าเราอาจจะไม่ฟังลูกค้าเลยเราก็จะไม่ได้ความต้องการลูกค้าจริงๆอันนี้ก็ คือหัวข้อของการว่าเราต้องไม่คุยโอ้อวดตัวเราหรือต้องไม่คุยขัดคอลูกค้าเลยนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะอย่าไปเบ่งใส่ลูกค้าอย่าไปข่มลูกค้าเพราะว่าเขาคือคนกำลังซื้อของคุณแต่ถ้าคุณคือคนซื้อของคุณพูดได้แต่ถ้าวันนี้คุณกำลังขายของคุณพูดไม่ได้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับว่าทำไมละทำไมพูดแล้วขายไม่ได้ก็คือ มันอาจจะพูดเรื่องไร้สาระจนเกินไปบางทีลูกค้าเขาก็อาจจะเป็นจะต้องมีงานต่อหรืออาจจะมีธุระต่อปะปังพูดไร้สาระจึงมันไม่เกี่ยวกับงานที่เราจะต้องไปทำเลยอะไรเงี้ยนะ นะครับ จริงๆการไร้สาระเนี่ยมันควรจะมีอยู่ในขั้นตอนแรกสุดตอนพบเจอก่อนหน้าตอนเจอครั้งแรกเลยเจอหน้าปะทะหน้าปั๊บสวัสดีครับไร้สาระก่อนสักห้าทีตีสนิทกันไปก่อนแล้วลาบละล้วงหาความรู้หา แรงบันดาลใจหรือหาความต้องการลูกค้าจริงๆไปก่อนนะครับหาที่มาที่ไปเขาก่อนอันนี้เขาเรียกว่าไร้สาระจนถ้าท่านจับไตได้ปุ๊บอ๋อเพื่อนรุ่นเดียวกันจบที่เดียวกันอาจารย์คนเดียวกันไปเที่ยวที่นั่นด้วยกันเคยชอบอะไรสิ่งเดียวกันชอบปั่นจักรยานเหมือนกันชอบพระเหมือนกันชอบอะไรเหมือนกัน ถ้าเราจับไตได้ตรงนั้นอ่ะคำว่าไร้สาระมันจะมีประโยชน์มากมันคือ Big Data ของท่านเลยนะครับมันคือ Big Data ของท่านเลยแล้วจงนำคำว่าไร้สาระในในแค่ห้านาทีหรือสิบนาทีแรกนั้นน่ะเอามาใช้ประโยชน์จากการต่อยอดในการขายนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่เคยไปทำ Big Data ของเราในขั้นตอนแรกเลยแหละอยู่ๆเรามาสักเข้าความเป็นนักขายคือสวัสดีครับเข้าสู่โหมดของพ่อค้ากับลูกค้าจ๋าๆเลยนะโอกาสตึงมากเลยบรรยากาศมันตึงมากเลยนะครับสุดท้ายแล้วลูกค้าเขาก็จะไม่ซื้อของคุณเลยทีนะมันก็จะลำบากใจนะครับทีนี้ยิ่งถ้ามาพูดเรื่องไร้สาระที่ไม่เกี่ยวกันบอกแม่งโคตรน่าเบื่อเลยนะครับเขาจะไล่คุณก่อนเลยนะครับโอ้เอาไว้ก่อนละกันน้องเดี๋ยวค่อยว่ากันกันเนาะพี่พอดีพี่ติดธุระอะไรเงี้ยคือมันพูดอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับงานจนหรืออาจจะไปพูดดูถูกแบรนด์คนอื่นไปพูดดูถูกยี่ห้ออื่นไปพูดลับหลังลูกค้าไปเล่าไปเล่าเรื่อง เอ่อความหลังลูกค้าของเจ้าอื่นมาให้เจ้านี้ฟังว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไปพาดพิงคนอื่นหรืออาจจะไปอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยส่งสิ่งเหล่านี้มันคือมันไม่ได้สร้างให้ตัวคุณเนี่ยมันดูเด่นหรือลอยขึ้นมาเลยนะ มันไปสร้างให้ตัวคุณเนี่ยมันมันตกต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะการจะขายของคุณต้องทำของคุณคุยของคุณเน้นของคุณอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ถ้าไปเน้นด่าชาวบ้านเมื่อไหร่ปั๊บท่านจบเลย นะครับท่านจบเลยท่านไม่ต้องไปคุยอะไรต่อแล้วลูกค้าอาจจะไม่เชื่อถือท่านด้วยซ้ำไปเพราะว่าการขายแบบโดยการ discredit คนอื่นเนี่ยนะครับมันเป็นการขายที่น่าเกลียดที่สุดในโลกเลยนะครับแล้วก็การที่แบบเอา เรื่องราวของลูกค้าคนอื่นเนี่ยมามาพูดต่อหน้าอีกคนนึงหรือไปนินทากันลับหลังกันแล้วกันนะฮะโดยที่คนคนนั้นไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะมาแก้ตัวหรือมาแก้ต่าง ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดวิธีที่สุดในโลกเลย เซลล์ประเภทนี้เนี่ยนะครับเป็นเซลล์ที่ถือว่าน่าเกลียดมากเลย พยายามเว้นในสิ่งเหล่านี้ไว้ ถ้าคุณต้องการจะขายของให้มันได้ นะครับ เน้นความเป็นตัวตนของคุณ เน้นความเป็นสิ่งดีๆของคุณ เน้นจุดขายของคุณ คุณมีอะไรดี คุณมีอะไรเด่น คุณมีจุดขายอะไร คุณจะการันตีลูกค้าได้ยังไง ว่าถ้าซื้อไปแล้วจะดีอย่างนั้นจะดีอย่างนี้ จะดูแลเขายังไง ให้ให้ทำไงให้ลูกค้าเชื่อมั่นคุณในตรงนี้สำคัญที่สุดเลย เนี่ยคือเหตุผลของความเป็นคนขาย นะครับ ผมเชื่อว่าไอ้คลิปแบบนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เหมือน ไลฟ์โค้ชคนอื่น แต่สำหรับผมมันคือ life coach life ที่แปลว่าสระไอ ไม่มาลายรอเรือไม่โทเนี่ยนะ แล้วก็โค้ชเนี่ยนะ life coach คือไม่มีโค้ชเลยเนี่ย ผมเกิดมาโดยที่ไม่มีโค้ชมากมาย ผมเกิดมาจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง แล้วผมก็อยู่ในสายอาชีพงานขายจนจนผมคือเริ่มจากแค่ปวสอิเล็กทรอนิกส์จบมาเป็นของนักขายได้ แล้วเป็นนักการตลาดได้ ผมเชื่อว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ มันใช้ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ แล้วผมก็เจอไอ้สิ่งเหล่านี้มามากจนผมรู้สึกว่า ผม จะไม่พยายามไปใช้นิสัยที่ต้องไป ไปด่าคนอื่น เพื่อที่จะเอาให้ตัวเองขายของให้ได้เนี่ยนะนะครับ การคุยโว้ไปขัดคอหรือการพูดไม่เป็นธรรมชาติ หรือพูดไม่เก่งพูดนั่นไม่ใช่วิถีของผม นะครับสำหรับ เซลล์ที่หาจุดขายตัวเองได้เนี่ยนะครับ ว่าตัวเองเป็นคนยังไง เป็นคนฮาไปสายฮาเป็นคน entertain ไปสาย entertain เป็นคน เน้นในเรื่องของ สาระก็ไปทางสาระ เน้นเทคนิคไปทางเทคนิค เน้นปาร์ตี้ไปปาร์ตี้ คือมันจะเจอลูกค้าในหลาย ๆ สไตล์ จงเอาตัวตนของเซลล์คนนั้นเนี่ยนะครับ เข้าเป็นเป็นจุดขายหลัก ๆ เลย ว่าตัวเองเป็นคนยังไง แล้วเอาความเป็นตัวเองนั่นแหละเข้าไปขายของ แค่นั้นแหละครับง่าย ๆ แล้วเข้าสู่โหมดวิธีที่ผมพูดวันนี้ให้ได้ว่า จะต้องทำยังไงให้คุณขายของได้ นะครับ หลักการนี้ไม่ได้ยาก ลองไปฝึกทำดู แล้วจะรู้ว่า ขายไม่ยาก